กัปโปสานฝันตัวเอง ยิงประตูแรกให้ลิเวอร์พูลในเกมเมอร์ซีไซด์ตามรอยฟานไดค์โคดี้กัปโปสุดแฮปปี้สานฝันตัวเองด้วยการยิงประตูแรกให้ลิเวอร์พูลในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ตามรอยฟานไดค์วันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน สองต่อศูนย์ เก็บ สาม คะแนนสำคัญ มีเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนน จากการลงเล่น ยี่สิบเอ็ด นัด แซงหน้าสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ขึ้นอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนน ส่วนทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันยังอยู่อันดับที่ สิบแปด มี สิบแปด คะแนนเท่าเดิมจาก ยี่สิบสอง นัด ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นต่อไป โดยในเกมนี้โคดี้กัปโป ปีกตัวจี๊ดคนใหม่ของทีม ซัดประตูแรกในสีเสื้อหงแดง จากจังหวะที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งขวา ก่อนปาดไปที่เสาไกลให้กัปโปแปด้วยซ้าย เป็นประตูปิดกล่องช่วยให้ลิเวอร์พูลคัมแบ็กฟอร์มเก่ง เอาชนะเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ สองต่อศูนย์ คว้าชัยเหนือคู่แข่งในเกมลีกรอบ ห้า นัด ทั้งนี้โคดี้กัปโป กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เลือกฉลองประตูด้วยท่าดีใจของเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังเพื่อนร่วมชาติ ตามที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่า ฟานไดค์บอกผมเกี่ยวกับดาร์บี้ และบอกว่ามันเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ เขายังบอกผมว่าเขาทำประตูแรกในเกมพบกับเอเวอร์ตัน และตอนนี้ผมก็หวังเช่นเดียวกัน หลังจบเกมกัปโปกล่าวว่ามันวิเศษมาก เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับทีม และเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมด้วย ดังนั้นผมจึงมีความสุขกับมันมาก ผมเป็นผู้เล่นเกมรุกก็ย่อมมีความฝันที่จะทำประตูให้ได้ ตั้งแต่นาทีแรกของเกมแรกที่ลงเล่น ท้ายที่สุดผมต้องรอสักหน่อย แต่ดีใจจริงๆที่ทำประตูได้ และเป้าหมายต่อไปคือทำประตูให้ได้มากขึ้น สำหรับประตูที่ทำได้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เขาจ่ายบอลได้ยอดเยี่ยม และบอลมาถึงผมพอดี ผมแค่แปให้เขาไป ทุกคนรู้ว่าเรากำลังดิ้นรนเล็กน้อย แต่เรารู้ว่ามีคุณภาพมากมาย และสามารถพลิกสถานการณ์ได้ และนี่คือก้าวแรกเท่านั้น เกมวันนี้มันสุดยอดมาก แฟนบอลก็น่าทึ่ง และนั่นก็ช่วยให้เราไปถึงเส้นชัย นี่คือการเริ่มต้น หวังว่าเราจะเก็บแต้ม และคว้าชัยชนะได้ติดต่อกันอีกหลายๆเกม มันสำคัญที่เหล่านักเตะหายเจ็บกลับมา และเพิ่มคุณภาพให้กับทีม และเราทุกคนรู้ว่าพวกเขาทำอะไรในสนามบ้าง เพราะฉะนั้นทีมเรามีแต่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น